สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยต้นไม้ที่รักนั่นเองค่ะ อ่าวันนี้คุณครูฟิล์มนะคะ ก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับหน่วยต้นไม้ที่รัก เอ๊ะวันนี้จะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ต้นไม้นะคะเด็กๆเป็นสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติที่มีการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็สังเคราะห์อาหารด้วยตนเองด้วยนะคะ ซึ่งต้นไม้นะคะก็จะแตกต่างจากคนและสัตว์เพราะอะไรรู้ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าต้นไม้เคลื่อนที่เองไม่ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะพาเด็กๆไปรู้จักกับลักษณะรูปร่างของต้นไม้ค่ะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่าเด็กๆลองสังเกตต้นไม้สองต้นนี้สิคะว่าแตกต่างกันยังไงนะ อ่ามีลักษณะรูปร่างแตกต่างกันอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ต้นแรกนะคะก็จะเป็นต้นไม้ที่ต้นสูงนะคะ เป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่มากๆเลย ในขณะที่ต้นไม้ต้นข้างๆนะคะ ก็จะเป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นต้นเตี้ยนะคะ ต้นเล็กนั่นเอง อ่าต่อไปนะคะ ลักษณะของใบนะคะ เด็กๆก็จะแตกต่างกันออกไปเลย มีสีที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ต้นไม้ก็จะมีสีเขียวนั่นเองค่ะ อ่าแล้วก็ ดอกและผลนะคะ ก็จะมีรูปร่างกลิ่นสีนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปเลย ซึ่งต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ เด็กๆก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปอ่ะมาดูต้นแรกเลย ต้นอะไรคะเด็กๆ ต้นอะไรนะ มีลูกเป็นสี เหลืองๆ ต้นอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต้นมะนาวนะคะอ่ามะนาวก็จะมีเป็นลูกสีเหลือง ลูกสีเขียวใช่ไหมคะเด็กๆ ต้นต่อไปค่ะเด็กๆ ต้นอะไรคะ ว้าว very good ต้นแอปเปิ้ล เก่งมากๆค่ะ และต้นสุดท้ายคือ ต้นอะไรคะเด็กๆ โอ้โห สูงมากๆเลย อ่ามีลูกด้วยค่ะเด็กๆ มีผลด้วย อ่าต้นมะพร้าวนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูฟิล์มนะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักกับส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะว่าเอ๊ะส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างนะ อ่ะมาดูอันแรกเลยอ่ะเด็กๆเห็นลูกศรไหมคะ ลูกศรสีน้ำเงินที่ชี้อยู่ข้างล่าง อ่าเด็กๆคิดว่าคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ นั่นก็คือรากนั่นเองนะคะ ซึ่งรากนะคะเด็กๆก็จะมีหน้าที่ดูดน้ำนะคะ แล้วก็สารอาหารจากดินค่ะ ส่วนมากนะคะ รากจะอยู่ในดินเด็กๆเห็นไหมคะ โอ้โห อยู่ข้างใต้เลยใช่ไหมคะ อ่า ซึ่งก็มีหน้าที่นะคะในการยึดลำต้นของต้นไม้นะคะ เด็กๆ ให้ตั้งอยู่บนพื้นดินนั่นเอง ว้าว สุดยอดมากๆเลยค่ะ อ่ะ มาดูอันต่อไปค่ะ ส่วนประกอบอันต่อไปเลย อ่ะ เด็กๆคิดว่าคืออะไรคะ เก่งมากๆเลย นั่นก็คือลำต้นใช่ไหมคะเด็กๆ ลำต้นนะคะ เด็กๆมีหน้าที่ในการลำเลียงน้ำอาหารนะคะ ซึ่งลำต้นนะคะ เด็กๆก็จะมีหลากหลายลักษณะเลย ไม่ว่าจะเป็นลำต้นใหญ่ ลำต้นเล็กนะคะ แตกต่างกันออกไปเลย อ่ะ ไปดูอันต่อไปเลยค่ะ เด็กๆทายสิคะว่าคืออะไรเอ่ย สีเขียวๆบนต้นไม้ เก่งมากๆเลยค่ะ ใบนั่นเอง ใบนะคะ เด็กๆก็มีหน้าที่สร้างอาหารนะคะ ด้วยวิธีการสังเคราะห์แสงนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ อะไรเอ่ย สีเหลืองๆ สีเหลืองๆอยู่บนต้นไม้ อ่า เก่งมากๆเลย นั่นก็คือดอกนั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกนะคะก็มีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ค่ะเด็กๆ แล้วก็มีสีสันที่แตกต่างกันออกไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเหลือง สีแดงนั่นเองค่ะ และสุดท้ายเลย เด็กๆเห็นไหมคะ อะไรเอ่ย สีแดงๆบนต้นไม้ อ่า ลูกแอปเปิลใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเป็นต้นอื่นก็จะอาจจะเป็น อ่า ลูกมะม่วง มะนาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่าผลนั่นเอง ซึ่งก็นำมาใช้เป็น รับประทานใช่ไหมคะ เด็กๆนำมาเป็นอาหาร อ่า คนก็กินได้ สัตว์ก็กินได้ ว้าว ส่วนประกอบของต้นไม้มีเยอะแยะเลยค่ะเด็กๆ แล้วก็มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ต่อไปนะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักกับการดูแลต้นไม้ค่ะ เอ๊ะ การดูแลต้นไม้เราทำได้อย่างไรบ้างนะ อ่า อันแรกเลยค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรเอ่ย อ่า เขากำลังรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า อีกภาพหนึ่งค่ะ เด็กๆเขาทำอะไรคะ อ่า รดน้ำพรวนดินใช่ไหมคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ การดูแลรักษาต้นไม้นะคะ การรดน้ำต้นไม้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็จะช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ เด็กๆงอกงามออกมาสวยงามมากๆเลย แต่ถ้าเด็กๆนะคะ รดน้ำมากเกินไป หรือว่าน้อยเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ต้นไม้ตายได้นั่นเอง อ่าหลังจากที่เราไปรู้จักกับการดูแลรักษาต้นไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับประโยชน์ของต้นไม้กันดีกว่าค่ะเด็กๆว่าเอ๊ะต้นไม้สามารถทำอะไรได้บ้างนะ มีประโยชน์ยังไงบ้างนะ มาดูอันแรกค่ะอ่าเด็กๆคะดูสิคะเขาทำมันคืออะไรเอ่ยรูปอะไรคะอ่าประโยชน์ของต้นไม้อย่างแรกเลยนะคะนำมาสร้างบ้านได้นั่นเอง ต่อไปค่ะทำโต๊ะนะคะเด็กๆอ่าอันต่อไปเลยทำเก้าอี้ทำตู้เสื้อผ้าอ่านอกจากนี้นะคะก็ทำได้หลากหลายอย่างเลยโอ้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะคะสามารถนำต้นไม้มาทำได้หมดเลยค่ะอู้สุดยอดเลยค่ะประโยชน์ของต้นไม้เนี่ยประโยชน์ของต้นไม้อันต่อไปนะคะคืออะไรคะเด็กๆอ่าในภาพก็ทำอะไรคะอ่าให้ร่มเงาแก่คนและสัตว์ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเวลาที่แดดร้อนๆนะคะเราก็ไปหลบนะคะอยู่ใต้ต้นไม้โอ้เราก็จะไม่ร้อนใช่ไหมคะโอ้เย็นสบายเลยอ่าประโยชน์ของต้นไม้อันต่อไปค่ะเด็กๆช่วยให้อากาศดีเย็นสบายเลยค่ะอ่าเวลาที่เรานะคะอยู่ใกล้ต้นไม้ใช่ไหมคะเด็กๆโอ้เราก็จะเป็นยังไงคะอ่าอากาศเย็นสบายใช่ไหมคะแล้วก็ปลอดโปร่งนะคะทำให้สุขภาพของเราดีด้วยอ่าประโยชน์ของต้นไม้อันต่อไปเด็กๆทายสิคะว่าคืออะไรนะอ่าดูก่อนค่ะในภาพเขาทำอะไรคะอ่าเด็กๆกำลังกินแอปเปิลใช่ไหมคะอ่ามีคุณยีราฟด้วยคุณยีราฟกำลังกินแอปเปิลกับเด็กๆนะคะแล้วก็เด็กๆกินแตงโมใช่ไหมคะอ่านั่นก็คือประโยชน์ของต้นไม้อีกอย่างก็คือเป็นอาหารของคนและสัตว์นั่นเองว้าวต่อไปนะคะอ่าประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของต้นไม้ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆนั่นเองสุดยอดเลยค่ะประโยชน์ของต้นไม้มีเยอะแยะมากมายเลยต่อไปนะคะเราไปดูโทษของต้นไม้ค่ะเด็กๆนอกจากต้นไม้นะคะจะมีประโยชน์แล้วต้นไม้ก็ยังมีโทษอีกด้วยค่ะเอ๊ะเด็กๆดูในรูปสิคะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยอ่าในรูปมีอะไรบ้างคะอ่ามีต้นไม้หักใช่ไหมคะมีอะไรอีกคะมีพายุใช่ไหมคะโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยอ่าถ้าเรานะคะปลูกต้นไม้ใหญ่ๆไว้ใกล้บ้านนะคะเด็กๆหรือว่าปลูกใกล้บ้านจนมากเกินไปนะคะเวลาเกิดพายุนะคะต้นไม้ก็จะหักนะคะล้มทับบ้านเราได้ค่ะเด็ก หรือว่าถ้าเราปลูกต้นไม้ที่มีผลใหญ่นะคะ เช่นลูกมะพร้าวนะคะ อ่า ปลูกไว้ใกล้บ้านนะคะ ลูกมะพร้าวก็อาจจะตกลงมาใส่บ้านของเรานะคะ ซึ่งบ้านของเรานะคะก็จะเสียหายค่ะ หรือว่าถ้าตกลงมาใส่คนนะคะ เด็กๆ คนก็จะได้รับบาดเจ็บค่ะ อุ๊ย เลือดออกเลยนะคะ ได้เข้าโรงพยาบาลเลย โอ้โห น่ากลัวมากๆเลยค่ะ อ่า คุณครูนะคะก็พาเด็กๆไปรู้จักกับ โอ้โห อะไรเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันดีกว่าว่าเด็กๆจำได้ไหมนะ อ่าไหนเด็กๆลองบอกสิคะว่าเด็กๆได้รู้จักกับอะไรบ้างวันนี้ค่ะ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ ได้รู้จักกับลักษณะรูปร่างต่างๆของต้นไม้ใช่ไหมคะเด็กๆ ทั้งส่วนประกอบของต้นไม้ว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมคะ อ่า การดูแลต้นไม้ว่าควรที่จะดูแลยังไง ประโยชน์ของต้นไม้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะเด็กๆ รวมไปถึงโทษของต้นไม้ด้วย ว้าว วันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมต่อไป อ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่ะพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเล่นเกมแสนสนุกค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลย ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อไหนไม่ใช่ส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะเด็กๆ ลำต้น ใบไม้ เก้าอี้ เอ๊ะ ข้อไหนนะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ คำตอบนั้นก็คือ เก้าอี้นั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะเด็กๆ ข้อที่สอง ส่วนประกอบใดนะคะ มีหน้าที่ไว้ยึดลำต้นของต้นไม้ให้ตั้งอยู่บนพื้นดินค่ะเด็กๆ ผล ราก ดอก ข้อไหนนะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ คำตอบนั้นก็คือ รากนั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของต้นไม้ค่ะเด็กๆ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ เป็นอาหาร ต้นไม้ล้มทับบ้าน ข้อไหนคะเด็กๆที่ไม่ใช่ประโยชน์ของต้นไม้เลย ใช่แล้วค่ะ คำตอบนั้นก็คือ ต้นไม้ล้มทับบ้านนั่นเอง เพราะว่าข้อนี้นะคะ เป็นโทษใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเป็นโทษของต้นไม้ไม่ใช่ประโยชน์นั่นเองค่ะ อ่าแล้วข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ ต้นไม้ภาพไหนที่ตรงกับภาพเงาที่คุณครูมีให้อ่ะเด็กๆเห็นภาพเงาไหมคะอ่าเห็นกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าเป็นต้นไม้ต้นไหนนะ ต้นที่หนึ่ง ต้นมะพร้าว ต้นที่สอง ต้นแอปเปิ้ล สาม ต้นส้มอ่ะเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าคือต้นไหนนะที่ตรงกับภาพเงา เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ คำตอบนั้นก็คือต้นมะพร้าวนั่นเอง ว้าว เก่งกันทุกคนเลยอะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ อ่า วันนี้นะคะเด็กๆสนุกกันไหมคะ ว้าว เด็กๆสนุกกันทุกคนเลย ทีนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะ มีคำถามท้ายกิจกรรม โดยให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอตอบคำถามนะคะ โดยมีคำถามอยู่สองข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้าง ข้อที่สอง ประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้าง ให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอตอบคำถามนะคะ แล้วส่งลงมาในไลน์กลุ่มห้องเราเลย คุณครูรอชมอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย